ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Armoured Forces วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ รถถังรบไทยแลนด์ ขุมพลังเกราะเหล็กของกองทัพไทยที่เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย รถถังรบถือเป็นกำลังหลักที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในกองทัพไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยได้พัฒนาศักยภาพด้านยานเกราะมาโดยตลอด เพื่อสร้างความมั่นคงและความพร้อมในการป้องกันประเทศ หนึ่งในรถถังหลักที่กองทัพไทยนำมาใช้คือ VT สี่ รถถังสมัยใหม่จากจีนที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ และกล้องตรวจจับความร้อนทำให้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจาก VT สี่ แล้วกองทัพไทยยังคงใช้รถถังรุ่นอื่นๆ เช่น เอ็ม หกสิบ เอ สาม จากสหรัฐอเมริกา และ T หกสิบเก้า ไอ ไอ จากจีน ซึ่งทั้งหมดถูกพัฒนาและปรับปรุงให้พร้อมรบอยู่เสมอ รถถังเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพียงแค่การต่อสู้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมั่นใจและศักยภาพในการป้องกันชาติ รถถังรบไทยยังคงถูกใช้ในการฝึกซ้อมทางทหารและการแสดงแสนยานุภาพ เพื่อย้ำเตือนถึงพลังของกองทัพไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ รถถังรบไทยแลนด์ ถูกมองว่าเป็นเสาหลักแห่งความมั่นคง ที่พร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินไทยในทุกสถานการณ์ นี่คือพลังของ รถถังรบไทยแลนด์ ที่โลกไม่ควรมองข้าม